เฮ้ยพี่ตั๊ก
ต้นไม้อะไร
ใครวะนู่นน่ะ
ใครไหน
นู่นไง
เฮ้ย ใครวะ
ใช่ตัวเดียวกับ
ใช่ปะ เออดูใช่ใช่ใช่จินไอ เบนนี่แหละ ที่จินดากับกูเคยมาเนี่ย
เนี่ยเหรอ โหยน่ากลัวมากเลย
มูเวนนะพ่อมันนะเกิด
ทุกคนดูดิ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมเบสคนเดินป่านะครับผมวันนี้นะผมก็ได้มากับพี่ตั๊กกัน2คนนะครับผม
ครับผมสวัสดีครับตักนะครับผม
ครับผมวันนี้นะครับผมเนี่ยจะพาพี่ๆเนี่ยไปหาคุณยายนะที่พี่จินดาเนี่ยเจอนะครับผม
ใช่
ไม่แน่ใจว่าเป็นผีหรือเป็นคนนะครับผม
ใช่
เราเนี่ยก็เลยขึ้นมาดูกันนะครับผม
ก็อยู่บนยอดเขานี่เองนะ
ใช่อยู่บนยอดเขานะครับผม
ใช่เดี๋ยวเราเนี่ยต้องปีนเขาขึ้นไปทุกคน
ใช่ไม่รู้ว่า
ก็
เราจะเจอเปล่านะครับผม
ใช่ก็ก่อนอื่นต้องบอกไว้นะทุกคนว่าเขาลูกเนี่ยไม่ธรรมดานะเคยมีประวัตินะคนแต่ว่า ประวัตินั้นมันนานมากนะคนเป็น10 ปีได้แล้วมั้งผมเองก็ตั้งแต่ผมเด็กๆก็แหละ ก็คือชาวบ้านแถวเนี้ยญาติๆผมเคยเล่าให้ฟังว่า
อืม
เคยมียายแก่ๆคนหนึ่งถูกหินเนี่ยกลิ้งลงมาทับตาย น่าจะเป็นช่วงหน้าฝนมั้งเหมือนว่าหินน่ะไหล
อืม
แบบน้ำมันซ้อหินใช่ป่ะ
อืมอืม
แล้วหินน่ะมันกลิ้งลงมาทับคนน่าจะเป็นคนงานนะผมไม่มั่นใจ
อืม
น่าจะเป็นคนงานด้วยแหละ ก็นั่นแหละทำให้เกิดความเฮี้ยนบนเขาลูกนี้ขึ้น ก็ถ้ามันจำเป็นคนทุกคนแถวนี้ก็จะไม่ขึ้นไปบนเขายอดไอ้ลูกนี้สักเท่าไหร่นะ
ใช่ผมเนี่ยก็อยากจะมาดูเหมือนกันนะครับผมใช่อย่างที่พี่จินดาเจอหรือเปล่าพี่จินดามานี่เจอยายแก่ๆนะใช่ไหมพี่ตั๊ก
ใช่ใช่ผมเองก็เคยเจอแล้วรอบแต่ว่าผมยังไม่ได้ เห็นจังๆเท่าไหร่ยังไม่มั่นใจว่าเป็นคนหรือผี
ใช่ครับผม ก็ครับทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยไปเลยดีกว่าครับผมและก่อนที่จะไปรับชมคลิปผมนะครับผมก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามให้เราทั้งสองเลยนะครับผมเพื่อ
ครับผม
เป็นกำลังใจให้เราเนี่ยได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับผม
ครับ
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปเลยดีกว่าครับผมไป นี่เลยนะทุกคน ก็จะเป็นป่าไผ่นะครับผมไปทางไหนพี่ตั๊ก
ไม่ดูเดี๋ยวดู
เนี่ยต้องเดินพี่จินดาบอกว่าให้เดินขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผม วันนี้พี่จินดาเนี่ยก็ไม่ได้มาด้วยนะครับ
ไปกันเลย
เพราะว่าพี่จินดาเนี่ยดูน้องมอสอยู่นะ
ใช่ก็
น้องมอสเนี่ยต้องอยู่กับพี่จินดาพี่จินดาต้องนอนเฝ้าน้องมอสนะครับผม ระหว่างนี้ก็ดึกมากนะพี่ตั๊ก
ดึกมาก
ไม่รู้ว่าเราจะมาถูกหรือเปล่านะที่พี่จินดาบอกเส้นทางเรามา
จริงๆคือนะพวกป่าพวกเขาจริงๆเรา ไม่ใช่เราดิก็คือพวกป้าๆนะผมคือเขาไม่แนะนำให้เราเดินป่ากลางคืนนะ
มันอันตราย
ใช่อันตรายเพราะว่าถ้าแบบ เกิดไฟฉายพังอะไรขึ้นมาเนี่ย ก็คือมีสิทธิ์หลงทางสูงมาก
อืม
ก็ในป่าในเขาเนี่ยคือ มันน่ากลัวทุกคน คือในป่าถ้ามีไฟก็คือจบเลย
ไปตรงไหนฝั่งนี้อ่ะ อะไร
ไม้ต่างๆเอาไป
เดินเดินดีๆนะพี่ตั๊กเผื่อเราเจอเห็ด เพราะว่าตอนนี้เห็ดเนี่ยกำลังจะขึ้นนะ
เดี๋ยวก่อนเลย
เหนื่อยเหนื่อยเหมือนกันเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยพี่ตั๊ก
เราเพื่อ
เราก็
ตอนเราเปิดคลิปก็คือกลางเข่าทุกคนไม่ใช่ว่า
ใช่เราขึ้นมาครึ่งทางแล้วนะครับผม
เจอครึ่งทางนี้ถึงค่อยเปิดคลิปนะ
ผมก็เลยเนี่ยอยากจะมาพิสูจน์ด้วยตัวเองนะว่าเป็นคนหรือเป็นผีนะครับผม ป่าที่นี้เนี่ยก็จะเป็นป่าไผ่นะ แล้วพี่ตั๊ก
ทำไม
ทางนี้
มั่วเลย
ฮะ
มั่วเดี๋ยวจะมั่ว
ไม่รู้
เหนื่อยด้วยนะฮะ
ฮะ
เหนื่อยด้วยนะ
ทางไหนพี่ตั๊ก เจออะไรนะ
หอยเปลือกหอย
คนนี้เปลือกหอยด้วยเหรอ
สวย มันเก่าจนมันสวยแล้วเนี่ย
นะ อันนี้มันเรียกว่าหอยอะไรพี่ตั๊กรู้ชื่อไหม น่าจะเป็นหอยทากอะ
สั่งทองป่ะ
พี่ตั๊กดูหนังเยอะไป ทางไหนเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ เฮ้ยเด็ก
ฮะ
ปิดไฟดิ
ฮะ
ปิดไฟดิ
พี่ไปทำไม
ไปดูมันมืดแค่ไหน โอ้โห ทุกคน
มืดตึ๊บเลยนะ
ไม่เห็นอะไรเลย คือ เนี่ยทุกคนยังดีที่มีพระจันทร์เนี่ย
ใช่นู่นนะพระจันทร์
พอเห็นแสงพระจันทร์ไหมนะ เป็นคือปลาไฟพอมีแสงพระจันทร์บ้าง
เปิดไฟด้วยพี่ตั๊กน่ากลัว
เปิดไฟดู แต่เดี๋ยวให้ทุกคนดูว่ามันมืดแค่ไหนนะเมื่อกี้ ป่าเขาถ้าไม่มีไฟอะไรเงี้ยห้ามเดินเลย มืดตึ๊บเลย
เริ่มง่วงนอนแล้วนะทุกคน เดี๋ยวบ่เนาะ เดี๋ยวไม่รู้ ทางไหนพี่ตั๊ก พี่ตั๊กจำได้ไหมที่มากับพี่จินดา
ขึ้นมาข้างบนนี้นะแต่ว่า ไม่แน่ใจนะ
โอ้ยหลุมอะไรวะเนี่ย
คืออะไรอะ
เนี่ย มันคือหลุมอะไร
หลุมอะไรไม่รู้
หืม
หลุมอะไร แต่ไม่ได้เกิดน่าจะไม่ได้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะไอ้เนี้ย มันมีคนขุดไว้อะ
คนทำงานหรือเปล่า
อย่างที่ผมบอกนะตรงนี้มันคือที่ น่าจะเป็นที่พักเก่าหรือว่าบ้านคนด้วยมั้งที่ไม่ผิด
นู่นนะพี่ตั๊กข้างล่างนู่นนะเป็นหมู่บ้านนะเจอไหมพี่
ไหน
นู่นน่ะแสงไฟนู่นน่ะ
เออใช่ ใช่ปะได้อ่ะดู
นู่นนะไฟสีส้มนู่นน่ะ
เห็นปะ
เราขึ้นมากันนี่ค่อนข้างที่จะไกลมากๆเลยนะ
ไม่รู้ทุกคนเห็นปะครับผม
อันนี้เราเนี่ยอยู่บนยอดเขานะครับผม
นู่นไหนวะมองไม่เห็นวะ อยู่ข้างนู่น
<laughs> อยู่นู่นนะอยู่ไกลพี่ตั๊ก
อยู่ไกลมากนะคือเราขึ้นมา ค่อนข้างจะไกลพอสมควรเลยนะทุกคน
ทางไหนนะ
มุมนี้ได้ปะ ให้คนดู นู่นเลยทุกคน นี่เราอยู่บนยอดเขานะ
เราอย่าเดินเข้าไปลึกมากพี่ตั๊ก เดี๋ยว
ลึกนี่ยังไม่ลึกอีกเหรอ
หลง แต่ก็ลึกมากๆแล้วนะ
ใช่นี่ก็คือลึกมากแล้วนะ
แสงไฟนู่นอ่ะทุกคนเจอไหม สีส้มนู่นเลย
ข้างล่างนี่
คือหมู่บ้านนะครับผม
ส่วนมากก็จะขึ้นมา จริงๆไม่น่าขึ้นมาน่าอันตรายนะเขาตรงนี้ คือมันจะมี
แต่ก็อยากมาพิสูจน์ไงพี่ตั๊กว่า มันมีอยู่จริงหรือเปล่า ว่าเป็นคนหรือเป็นผีนะ
มีคุ้มไม่หนี
ฮะ
มีคุ้มไม่หนีเลยนะ
อะไร
โอ้เจ็บขาว่ะ เจ็บหัวเข่าเลยพี่บ่าย
ได้ชิบหายละ เบอร์กะลำปีอะ
เจ็บหัวเข่า ไม่หัวเข่าที่มันนี่นะเพิ่งผ่าตัดมาไง
อ๋อ
ก็ไปหัวเข่ามามันแบบโดนอะไรกระแทกเยอะ
เนี่ยผมเจอหินแล้วพี่ตั๊ก เป็นหินอะไรอะ
เห็นไหม
ลองดูดิ เผื่อยายแกอยู่แถวนี้ก็ได้
เออวันนี้ก็เห็นนะแต่ไม่เหมือนที่เจอรอบที่แล้วนะเดี๋ยวดูว่า เอ้ยนี่ก็เพิ่งหินนี่หินปะนี่เพิ่งหินแล้วปะ
ลองหาดูดิ
เจอหินแล้วทุกคนดู เมื่อรอบที่แล้วผมมาก็เจอเป็นแบบหินคล้ายๆอย่างนี้แหละ แต่ไม่รู้ตรงไหนนะ
โหหินก้อนใหญ่มากเลยทุกคน ว่าอยู่นี่เหรอ ยาย พลือ
ไม่อยู่ข้างล่างไม่อยู่บ้านไปนะ เดินลงเขาง่าย
นี่ทุกคนตอนนี้เรามาเจอกับหินแล้วนะครับผม
ทางมุมอ่ะ
แมงมุม
ต้นไม้เลยก็สรรหาขึ้นนะ หน่อยเดี๋ยวก็ขึ้นด้วย
โหดูดินะ
ขึ้นเรื่อย
มันขึ้นได้ยังไงไม่รู้นะ มันเอารากมันแทงตรงไหนเป็นก้อนหิน
ธรรมชาติขึ้นมันขึ้นมันไม่ขึ้นธรรมชาติสวยมากนะผมชอบนะ คือแบบว่าแบบสู้ชีวิตมาก
อุ้ยไอ้หนู
อะไร อ๋อ
เจอคางคกคางคกอยู่ได้ไงวะพี่ตั๊ก
ทุกคนจำได้ป่ะผมที่ผมเคยปล่อยคางคกไว้อะ
ใช่เหรอ
3 ตัวนะไอตัวนี้มันขึ้นมาบนยอดเขาขึ้นมาตามผมไว้เนี่ย คือมันยังรู้บุญคุณไง คือตอนแรกผมจะจับมาให้น้องมอสกินแต่ว่ามันสงสารมันไง
อันนี้คางคกป่าเหรอพี่ตั๊ก
ใช่ตัวนี้มันชื่อซูซี่ตัวนี้
ซูซี่
ผมคนน่าเชื่อเลย
ซูซี่
ก็ผมพูดเล่นนะทุกคนผมไปเจอได้ไงไม่รู้
เออ
เอาว่าเองชื่อซูซี่นะ ไหน
ไปทางใครทางมันไป
ก็ปล่อยไป เดี๋ยวน่าจะได้ใกล้ได้เวลาจำศีลมาแล้วแหละ
เดี๋ยวเราไปดูข้างล่าง รู้สึกว่าเหมือน อาจจะมีสิทธิ์เจอนะ ฮะ
ลองผิดพลาดถ้าหินไอหินก้อนนี้นะหล่นลงมา
เฮ้ยอย่าเพิ่งงั้นดิแล้วก็มีอะไรเนี่ยมดเอ้ยปวกดูพี่ตั๊ก
ใช่
เนี่ย
เออ
ปวกเต็มกิ่งไม้เลยนะทุกคนดูดิ บนหินนี่โอ้โห
ไม่ใช่กระเดะที่ไม่ใช่ลายไม้ใช่ไหม
ไม่ใช่ลายไม้ไปดิ เดี๋ยวพาพี่ไปดูใกล้ๆ
อ๋อเนี่ยดิเริ่มไปไกลข้างล่างหัวเป็นห่วง
เจอแล้ว
ดูดิแต่เอ้ยมันเกิดจากอะไรอะ
นี่ มันคือปวกเห็ดเหรอ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะทุกคนนี่เต็มเลยนะ
ใช่ เนี่ยต้นไม้เต็มเลย
ดูดิมันโอ้โห มัน
คือตรงนู้นมันเยอะมากเลยนะเดี๋ยว
เจอ
เอาเจ้าหน่อย
เจอ โอ้ย
ไปทางไหน ตามไป มีคนทำงาน
พี่ตามลองหาดูดิ โอ้โหสุดยอดเลยหินก้อนนี้ถ้าไม่มีต้นไม้สองสามกิ่งนี้นะน่าจะร่วงนะพี่ตัก
เจ้า แต่พี่ถ้าหล่นมาเดี๋ยวพี่จะแบกไป
อันนี้หลุมอะไรพี่ตักเนี่ยหลุมเบลเลอร์เลย
น่าจะเป็นสิ่งที่คนสร้างเอาไว้นะ ใช่
เดี๋ยวจะพ่อละ นี่นะน่าจะเป็นหน้าผานี่ปะ หินก้อนนี้เขา
ไม่ใช่เนี่ยไม่ใช่นี่อะไรเบสนะ
ฮะ
วน
มีน้ำซึมด้วยเหรอ
น้ำซึมออกมาใช่ แปลว่า
ใช่น้ำไหม
น้ำนั่นแหละน่าจะเป็นน้ำซึมมาจาก มันจะขึ้นมาจากใต้ดินนะตรงเนี้ยคือแบบ
มีแค่ที่นี่ที่เดียวด้วย
ก็ได้ตรงนี้จะเป็นน่าจะเป็นรอยแยกของหินนะตรงเนี้ย
อืม
ไม่แน่เป็นไม่ได้ทุกคนตรงเนี้ยคนดูนะจะเป็นรอยแยกของหิน ไม่กันนะ ไปไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่าวะเนี่ย รู้สึกว่าตอนนี้เราติดเล่นมากเลย จะเจอไหม เอาอีกแล้วทุกคน ตึกเลยหัวเข่า
อยู่ไหนพี่ตา
อะไร
ลองหาดูดิ เพื่ออยู่แถวนี้ก็ได้นะ
เบส
ฮะ
ที่บอกว่าเมื่อก่อนมันเคยมีคนก่อสร้าง
เฮ้ยอันนี้มันหินอะไรเนี่ย
บนยอดเขา
โหพี่ตั๊ก
หินแดง
หินแดงเหรอ
เนี่ยที่เคยบอกว่า มันเคยมีคนก่อสร้างเพราะแบบนี้แหละข้างบนเนี่ย แล้วก็
โอ้น่าจะได้หลายตังค์เลยนะยกไปขายวะ
มันหิน
บุเหล็กหรือหิน สนิมก่อด้วย
ไม่ใช่ หินก็ที่เคยบอกว่านะ เคยมีคนโดนหินทับตายก็น่าจะเป็นเรื่องจริงนะเพราะตรงนี้เนี่ย มันเป็นเหมือนเคยแบบเคยก่อสร้างแต่มันยังก่อสร้างไม่เสร็จนะ
อืม
นี่แหละ
ไป
แต่ก่อน
ตามหาคุณยายดีกว่า
นี่ก็เป็นพวกเศษปูนนะ ก็ไม่รู้ว่าเขาขึ้นมาทำอะไรบนยอดเขานี่ไม่มั่นใจเหมือนกันนะ
เขาขึ้นมาผูกเปนอนปะ
ไม่แน่อาจจะเอาอิฐขึ้นมานอนรอบนหมอนก็ได้
ไปได้ไหมพี่ตัก
เดี๋ยวหาก่อน ไป เยอะมากเลย
ทางพี่ตังนี่คือแบบ โอ้ย
ได้ปะ
ไป เฮ้ยพี่ตั๊ก
ต้นไม้อะไร
ใครวะนู่นน่ะ
ใครไหน
นู่นไง
เฮ้ย ใครวะ
ใช่ตัวเดียวกับ
ใช่ปะ เออดูใช่ใช่ใช่กินไอ เบนนี่แหละ ที่จินดากับกูเคยมาเนี่ย
เนี่ยเหรอ โหยน่ากลัวมากเลย
มูเวอร์นะพ่อเวอร์นะคือ
ทุกคนดูดิ คนหรือเป็นผีวะนั่นน่ะ
มันคืออะไรเนี่ยวะ
เออ
ลองเรียกดูไหมหรือว่า
ยาย เฮ้ย
ที่เขามาทำอะไร
จะล่วงจะล่วง
ไป
เออเฮ้ย นมามื้อแรก ผมสามารถทำไร เนอะ
อะไรวะ
ไม่รู้ว่าเขาฟัง ภาษาไทยรู้เรื่องเปล่านะ
เฮ้ย ที่เห็นเขาขยับหนูว่าจะทำร้ายเขา
เหมือนเป็นคนเลยนะพี่ตั๊ก เมนาบ้ามาขอ
นี่ใครอะ ทำไมเขานิ่ง
ถ้าเราเจอคนแปลกหน้าเราอย่าเข้าไปดีกว่าพี่ตั๊ก เพราะว่ามันอันตรายนะ
ไปไหน
คนป่าปะ เราจะไม่เข้าไปใกล้นะทุกคน เดี๋ยวเราโดนทำร้ายนะ
ใช่ เรา
ความปลอดภัยเราต้องมาก่อนนะครับผม
คือเรายังไม่ confirm ว่าเป็นคน
แล้วมันดิ้นนะทุกคนมันดิ้น เฮ้ย
นิ่งเลย หรือว่าเรามากวนเขาวะ
คนป่าปะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะทุกคน แต่ว่าดูดิทุกคน มาอยู่อะไรคนนี้มาอยู่อะไรที่นี่คนเดียวนะครับผม มืดก็มืดนะไฟชงไฟฉายอะไรไม่มีเลยนะทุกคน
แปลกมากว่ะ คือเราไม่รู้จะบอกว่าเป็นผีก็ยังไงอยู่ จะบอกเป็นคน ถ้าเป็นคนจริงก็คงเป็นคนที่ไม่ปกตินะ
ใช่ทุกคน
คนปกติที่ไหนจะมานอนบนยอด
ไม่น่าจะเป็นคนไม่มีบ้านอยู่หรือไม่ก็คนป่า
เขาอย่าง เป็นไปได้นะ
ไม่แน่ใจ มันขยับนะครับผม เขากระดุกกระดิกแล้วนะ เอาไงดีพี่ตั๊ก ไม่คิดว่าเราจะมาเจอนะ
ตอนแรกคือไม่รู้เคยขึ้นมาแล้วไม่เจอแต่ตอนมาครั้งแรกที่มาจินดาเจอนะ แบบนี้แหละ
คนเดียวกันเปล่า
มันคนน่าจะคนเดียวกันนะ เหมือนเขากลัวหรือเขาอายปะ นี่ไม่มั่นใจนะ คือเราไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรกันแน่ เอาไงไปหรือว่าเราอย่าไปยุ่งเขา
เราต้องมาดูกันช่วงกลางวันนะพี่ตั๊ก
ช่วงกลางวันไม่รู้ว่าใช่กลางคืนนี่
กลางคืนเจอนะ
เดี๋ยวลองมาช่วงกลางวันดูไหม เผื่อจะเห็น
ไม่แน่นะ
ไม่แน่นะ
อาจจะเป็นคนไม่มีบ้านอยู่ก็ได้ถ้าเป็นคนแบบนั้นเราจะได้ขึ้นมาช่วยเหลือไง
แต่อยู่บนยอด
แบบ
เดินทาง
อพยพมาอะไรหรือเปล่า
ไม่แน่นะอยู่บนยอดเขาเดินทางแต่ขึ้นมาแต่ละรอบนี้เดินทางสนุกแล้ว เหนื่อยมากเลยกูเดินทางขึ้นมาเนี่ย เฮ้ย
เนออมีวิเลีย
เงียบกริบเลยวะ
เงียบกริบเลยนะทุกคน เมนาบ้ามาคอ
เขาน่าจะยังไม่อยากให้เรายุ่งเข้าไปยุ่ง
แต่ว่าเราจะไม่เข้าไปใกล้นะครับผม เอางี้พี่ตั๊กเดี๋ยวเราค่อยมาดูช่วงเช้ากันดีกว่านะเพราะตอนนี้มันดึกแล้วเราก็ไม่ได้เอาอะไรมาด้วยนะ
เวลาเรามาเรา พวกของกินมาดูว่าเผื่อจะเจอ
เดี๋ยว
คือ
เราจะพกของกินขึ้นมาด้วยนะ
ถ้าเราเจอกลางวันแล้วจะเป็นสภาพแบบเนี้ย อาจจะเป็นคนก็ได้นะ
ใช่เดี๋ยวเราเอาของกินขึ้นมาด้วยไงพี่ตั๊ก
ไปเดี๋ยวเรา
โอเคครับทุกคน
วันนี้เราถือว่าเราเจอนะ
ใช่เจอ
ก็ถือว่ายังเจออยู่ยังอยู่
อาจจะเป็นคนไม่ใช่ผีแน่นอนแหละ
เราอย่าไปยุ่งเขาดีกว่า เขา
พี่ตั๊กจำทางได้นะพรุ่งนี้เดี๋ยว เราอาจจะขึ้นมากัน
ลงทางไหนเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันขึ้นลงมั่วๆ
ลงมั่วเนี่ย โอเคก่อน ก็ ถือว่าเราเจอเขานะ
ใช่เราเจอนะทุกคน
แต่ว่าเราไม่มั่นใจว่ามันคือ
พรุ่งนี้เราต้องมาช่วงเช้านะพี่ตั๊ก
ใช่
ช่วงเช้าๆแบบยังสว่างไม่มืดหรอก อีกอย่างเราก็ไม่คิดว่าเราจะเจอเลยนะ เราต้องมาดูพรุ่งนี้เช้าให้แน่ใจว่า
คือ
เป็นตัวอะไรกันแน่เป็นคนหรือเป็นคนป่าหรือเป็นอะไรสักอย่างต้องมาดูให้แน่ใจ คืออันนี้ไม่แน่ใจนะ
ไปเดี๋ยวเรากลับวันนี้
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยเดินทางกลับบ้านกันเลยดีกว่าเพราะว่าเราเนี่ยจะต้องเดินทางไปอีกไกลเลยนะครับผมกว่าจะถึงหมู่บ้านเรานะครับผม
ดึกมาก ใช่ แล้วก็ ดึกมากแล้วด้วย
ดึกมากนี่ก็กี่ทุ่มแล้วพี่ตั๊ก 3-4 ทุ่มแล้วนะ
3-4 ทุ่มแล้วมั้งตอนนี้
อากาศนี่ก็ค่อนข้างที่จะหนาวมากๆเลยนะบนเขาเนี่ย
ก็ดู
ไปทุกคนก็โอเคครับทุกคนใครที่ชอบก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามให้ผมแล้วก็พี่ตั๊กด้วยนะครับ เพื่อที่จะ
ครับผม
ได้ทำคลิปต่อๆไปให้พี่ๆเนี่ยได้รับชมกันนะครับผม
ครับผม
ก็โอเคทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ